สับฝรั่งชมพูพันทิพย์ให้ลูกค่ะ
อืม
ชมพูพันทิพย์เป็นฝรั่งพันธุ์ใหม่
เป็นสีชมพูเลยนะครับ
ข้างในเนื้อในเป็นสีชมพู
เหมือนฝรั่งขี้นกนะแต่ว่าเด็ดกว่าตรงที่มันลูกมันใหญ่
นี่ ลูกใหญ่แล้วไม่เละ
แซ่บ
กรอบ ต้นหนึ่งกิ่ง
เมล็ดน้อย
กิ่งหนึ่งเขาขาย สี่ร้อยบาท
น่หน่อย
เออสีชมพูเลยค่ะ
กินในเบิดหน่วยเลยดีฮะ
อืม
ฝีมือคุณแม่มณี
แม่มณีปลูก
ปลูก สองปีได้กินเลยค่ะ ชื่อก็เพราะด้วยชมพูพันทิพย์
มันจะเป็น
เนื้อในสีชมพู
เนื้อข้างในสีชมพู
เป็นเขียวเฉพาะเปลือกผิว
อืม
เฉพาะผิวเท่านั้น
อร่อยหวาน
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวานอร่อยครับ
กิ่งกิ่งพันธุ์เขาขายกิ่งหนึ่งตั้ง ห้าหกร้อยนะคะ แต่เขาให้คุณแม่ สี่ร้อยบ่
อืม
คนรู้จักกัน
เขายังไม่แก่จัด
อ่า
พอได้อยู่
ถ้าแก่จัดจะออกชมพูเลยพิงค์เลย
อืม แล้วก็จะหวานมาก
คนไปเพาะไป
เราพาไปพาดูต้นนะคะ
อ่าเนี่ย
ฝรั่ง
สามปีเหรอลูกลูกสามปีแล้ว เพราะว่ากาชาดผ่านไปสองปีนี่ปีที่สามสองปีได้กินผล นี่หน่วยยังว่าไหนยังก็มันในแกน
นะฮะ เนื้อจะสีชมพูนะคะ
เป็นเขียวเฉพาะเปลือกเท่านั้นค่ะ โอ้นี่ ต้นนี้น้อย เป็นดูเลย แม่หูแล้วต้องเอาอันถุงรุ่น รุ่นนะจักน้อยรุ่นบางมันแม่มันท่องไปจ่อ อืม อันนี้นั่นแม่มันท่อง อร่อย อันนี้มัน มันกิ่งมันมีสองมุมก็เลยลูกเล็กไป ปกติลูกละ สี่ขีดนั่นน่ะเกือบครึ่งโล ถ้ามันสมบูรณ์เต็มที่ นั่นแหละ
มีสองต้นใช่ไหมคะคุณแม่
แมนมีสองต้นต้นนั้นก็กำลัง ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เลยออกลูกน้อยกำลังออกเลย เนี่ย อันนี้ลูกโตอยู่นะคะลูกนี้ โอ้ นี่ค่ะ ให้เขาลูกมาข้างล่าง ต้องห่อค่ะเวลา ถ้าไม่ห่อแล้วแมงวันทองแมลงวันผลไม้ นะคะ
สามปีได้กินผลนะคะฝรั่ง
สามปี นี่แหละ เห็นไหม
อืม
หางบ่งวยบ่ใหญ่เท่าใด
มันดกอ่ะ ต้นมันเล็กแล้วลูกมันดก
อ่า ซุ่มนี่แหงนี่ กิ่งหนึ่งมีตั้งสองสาม
ถ้าอยากให้ลูกโตต้องแบบตัดใจ
<laughs> เอาไว้กิ่งละอัน ของคุณแม่ผัดอยากได้หลาย
<laughs>
อันนี้ก็พอกินแล้วนะลูกหลานเนาะ
ใช่กินได้แล้ว
เพราะว่าแมงวันท่องที่อันนั้นใช่ดอก เอ้า โอ้ยแม่เสียไปเดี๋ยวมาเห็นแค่มีอันนึง ห่อนแดดบ้าง
ข้างบนแม่ยังไม่ได้ห่อสองลูกนะ
เออนั่นแหละลูกล่ะ ห่อการห่อต้องห่อเท่าไอ้ ไอ้ เท่าลูกมะนาว
หัวไม่เท่าลูกมะนาว
ค่ะลูกเลยค่ะถ้าไม่ห่อนี่ไม่ได้กินเลยค่ะ แมลงวันผลไม้กินหมด เจาะ ให้ลูกใหญ่เท่าไหร่ก็กินหมด
ฟึบ
โอ้ยลำบากมากค่ะข้อเข่าเสื่อม <laughs>
<laughs>
ไม่มีกำลังขา ที่จะยกไปเลย
ค่อยๆมานะ มาได้ไหม
ถ้าพิษท่าก็เออเลย <laughs> ปกติต้องให้มันใสกว่านี้นะอันนี้ย่าน ให้มันท่องกินก่อน เนี่ยข้างในอย่าสีชมพูน่ากินมากมันหนังบ้อนเด็ก บ้อนเด็กแก่จัด ต้องอีกเปียกก็นี่ โอ้หนังอีหล่าตาดีนี่
ใช่ เดี๋ยวตุ๊กจะห่อให้
นี่ต้องต้องเอาถุงบ่อนี่แม่นี่แม่สิห่อให้เบิ่งนี่
แม่จะห่อเหรอ
เออเออแม่สิห่อใช่แม่
เยอะอยู่นะ
นี่ นี่หลายโพดนี่
อืม
ของสิใหญ่ให้บ่ใหญ่อยู่ดอก นี่ต้องต้องรุ่นนี้แหละเออ
ดูข้างบน
รุ่นนี้เลยลูกอืม นี่ แต่ว่าตอนนั้นพ่อใหญ่ปีดีให้ลูกหลานเรามาถามดิ ห่อจังใดมันต้องห่อ
ใบมันก็จะหนาๆนะ
เออ ต่างกันในตัวต้องมัดอันใส่ตรงนี้ แล้วก็มาเกี่ยวอันนี้บ่แม่นห่อได้ห่อเอาเด้ ปกติต้องใช้กระดาษเลยแต่ว่าคุณแม่ยากลำบากเอาถุงหนาๆนี่ได้อยู่
อืม
ดีๆก็ถุงบางๆเออครับไว้ดีกว่า
อือฮึ อ้าว <laughs> เดี๋ยวมีอีก
เออ เออ นี่ก็สองถุงก็ได้นี่ใช่ล่ะ
เออแม่
อันเดียวกันเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่ากันแมงวันทองบางทีมันโตขึ้นแล้วก็ไปดันถุงมันก็ แยงอีก
ดกเนาะ
มาสร้างดกกระดอแถวพวกนี้พ่วงขึ้นอีกคนนะ ดกแบบว่าตั้งแต่แกะออกคนนี้โอ้ย ใบใบมันต่างจากฝรั่งทั่วไปอยู่
ใบมันหนาหนา
ใบหนาแล้วก็ดกด้วยใหญ่ด้วย ต้องเอาออก ต้องห่อ ต้องใหญ่ใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ได้แต่ว่าได้โอกาสแล้วก็ห่อโลดเถอะ
ห่อได้แล้ว
อืม เอาลูกมาหน่อย
สองอันหน่วยนู่นข้างบนอีกนะแม่หมอมี
เออพุ่น
เออห่อเถอะ
พอดีเลยนั่นนั่นสั้นนั่นเลยล่ะล่ะได้เลย
นะ เนี่ย ได้กินพอดีได้แม่นั่นก็ เอาเป็นเอามาปั่นเป็นน้ำฝรั่งก็ได้
แม่นบัดนี้มีเครื่องอันนี้สิได้ปั่นดูอยู่ ที่จริงมันเป็นแก้ว เอ ซี จี มันเป็นสเตนเลสแม่ล่ะ
เออ
เราก็เฮ็ดบ่ยากเด้
เออ
ตามเขาเฮ็ดหว่า
อ่าลองเดี๋ยวลองเลยเนี่ย
เออ มันมีสองปุ่ม อืม ลองเฮ็ดเบิ่ง เบิ่งเราอยากได้ ความสิปั้นเนื้อปั้น ขนาดว่า
ใช่ นี่ค่ะ นี่
อ๋อเห็นบ่ออกเพิ่นก็สิออกเป็นภาคสามภาคนั่นเด้ เวลาเนี่ยก็ค่อยๆเด็ดออก อืม อ๋อนี่หน่วยงามรูปลักษณ์เพิ่นงามแต่น้อยเนาะล่ะเนาะ
ใช่
ถ้าบ่เด็ดออกมันก็ห่อห่อบ่สะดวก แต่เห็นว่ามันใครอยู่บ่บ่บ่อยู่กิ่งเดียวกันกิ่งใหญ่เดียวกันแต่คนละกิ่งน้อย
อืม
เออมันน่าจะออก อยากจับไว้โอ้เจ็บเลยครับ อืมอืม อืม บิใบออกแล้วเอาอันเอาที่เขาเอิ้นหยัง กีบเลี้ยงหยังออกมันมันจังหมด มดถึงไม่ไปรุมกันอยู่ตรงนั้น ก็ใส่นี่ปั๊บ อืม ถุงมันบางก็เลยใช้สองอัน อืม ปั๊บนี่ให้มัน ยึดนี่ น่ะ จ้ะ นี่มันต้องถุงรุ่นนี้ลูกอืม อืม อืมมันรุ่นคนละรุ่นหนา
คือต้องห่อลูกประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดห่อลูกเล็กๆมันจะร่วง
เออใช่
ให้มันเป็นดอกก็เป็น
ให้ ลูกเท่ามะนาว
นี่ข้างบนอีกนะแม่
มะนาวเลย ใครบอก
ตรงนู้นน่ะสองลูก
โอ้ยหน้าตาดีแท้แม่บ่เห็นเลยเด้นี่
เออ แล้วตรงนั้นอีก
ตอนนั้นตอนนั้นเห็นอยู่มันสูงขึ้นมันใหญ่
เออ
โอ้มันเป็นหยังจังมาออกใกล้กันมันสิใหญ่ให้เฮาบ่สิบ่หักก่อน
เราต้องให้เขาเป็นดอกแล้วก็ออกมาเป็นลูกเท่าขนาด ลูกมะนาวเงี้ยห่อได้
มะนาวลูกเล็กเออ
นี่ก็คือลูกฝรั่งที่จะห่อได้นะคะ นี่ก็ห่อได้
ถ้าใหญ่ไปมันแมงวันทองก็มาเจาะก่อน
เพราะว่าถ้าเราห่อช้าแมงวันทองก็จะมา
ไข่ไข่
<laughs> มาวางไข่เป็นหนอน
พอสุกก็เป็นหนอนพอดี
แมลงวันผลไม้ ตรงนี้แม่
ได้อะไรลูกล่ะอืมบอยยังเอาใหญ่ขึ้นก่อนลูกอืม
นี่ก่อน นี่
ไม่เปล่าเด้อ
มันจะ มันจะยังไงอะ
<laughs> ลำบากอยู่เด้เนาะบ่แม่นแนวง่ายปานใดเด้
สูงอะ
เดี๋ยวเด้อตามหลักมันต้องมีบันไดเบิ่งเบิ่งเออ
มันต้องเอ็นมาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจ้ามาหม้องนี้อย่าฟ้าวลูก
นะ
อ๋อเอออย่าฟ้าวเด้อ
อ่าฮะ
อืม
เออเออ
แม่ โอเคเลย
ได้ไหมอะ
ได้ได้ได้อืมอืมต้องขนาดนี้พอดีพอดีลูกนี่นี่เลยพอดีเลยนี่
เหรอ
นี่ขนาดนี้เลยเหมาะ
ขนาดนี้ไหน
ขนาดนี้เหมาะเลยนี่สองลูกเนี่ย
อ๋อ สองลูก
นี่แหละเหมาะที่จะห่อ
เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่สองลูกนี้เหมาะ
อืมเหมาะพอดีเนี่ยอ๋อกิ่งเพิ่นก็บ่หักง่ายไคอยู่ตอนนั้นรู้สึกแม่เห็นมันเกิดแม่ดิมันใหญ่ขึ้นว่าแม่เลยบ่เห็นต้นมันใหญ่นะคะเอาให้มันมิดแล้วก็มามัดอีกครั้งหนึ่งให้มันอยู่ถือว่าดกเนาะเพราะว่าใส่บาตรให้เณรก็ใส่ช่วงอีหล่าบ่มาบ่ได้จับไว้เด้อลูกเด้อ
เออ ดกเนาะ เออ เขาอยู่ใกล้คนนี่แหละ
ต้นนี้สิไปซื้ออันนั้นมาอยู่ซื้ออันสูตรสิบห้านะลูกอืมอืมเหมาะเลยอันนี้โอ้ยบ่หักดอกเนาะ
ไม่หักหรอก
เพราะว่าเพิ่นเหนียว
แต่เองอย่าหักนะ
เพิ่นเหนียวอยู่
เหนียวเหนียว
<laughs>
กิ่งฝรั่ง
ปีใหม่พุ่นล่ะปีใหม่ลูกมาก็ได้กินพอดี
ประมาณสามเดือนนะแม่นะ
แม่นสามเดือนก็สิได้
สามเดือนโต
สังเกตว่าจั่งซั้นน่ะลูกหล่ะ
เราปลูกทุเรียนไม่ได้เราก็กินฝรั่งไปนะคะ
โอ้ยมันบ่มีไผมีในบ้านเฮามีแต่เฮานี่เด้
อ้าย
บ้านโคก
มด
ย่างตลาด ดังไปย่างตลาดก็ได้น้ำท่วมอยู่เรื่อยช่วงช่วงนี้ก็น้ำท่วมอยู่เด้
อันนี้ตั้ง
อ่าเห็นดีบ่คนตาดี
มีอีกอยู่
ทางนี้เนาะล่ะนี่ทาง นี่มันมาซักสิเป็นอันนี้ ต้องบิดน้อยๆมันออกทางที่มันจะเห็น นี่คือกันนี่เห็นบ่ มาเกิดจั่งซี้พุ่นแหมมันสิเฮ็ดจั่งใด
เอาตรงนี้ด้วยนะ
หลายโพด
เนี่ยตรงเนี้ยมามี ปุ๊บ อันนี้ดอก
โอ้
แล้วบิดออก
เดี๋ยวแม่จะนั่นเอาอย่าเฮ็ด
แล้วจับไว้นะ
เอาสองข้างออก ต้องจับตรงกลางแล้วเดี๋ยวข้างกลางหล่นเหนียวเหนียวเด้อ
เออมันเหนียวนะแม่
มันเออมันมันบ่แม่นง่ายปานใดเด้ลูก
ให้แม่ตุกเอาทำได้อยู่
นี่เออนี่ ปึ๊บอย่าฟ้าวไปเฮ็ดอันนี้มันนั่นเออนั่น
ตึ๊ด โอเค
เพิ่นสิมักออกสามเพิ่นแล้วลูก
นี่แม่ในตรง สองอันนี้
เออ
ในถุงแม่อีกอะ
นี่อยู่ลูกอะ แม่เลยคิดได้ว่ากูต้องเอาถุงอันรุ่นมา มันจั่งแพงบ่ได้
ดกนะคะ
นี่เห็นบ่น้อยๆก็กี้ดีขึ้นน่ะเห็นบ่
เออ
อ่า
น้ำฝนก็จะเข้าไปขัง
แม่นน้ำฝนเข้าไปขังต้องเจาะ อือ ต้องทันมัน เพราะมันน้อยอยู่ลูกให้มันนั่นซะก่อน
ห่อได้เนี่ยห่อเถอะ
มันน้อยเกินไปบ่แม่แม่มีประสบการณ์มันอยากร่วง
มันอยากร่วงเหรอ
เออมันร่วงต้องรุ่นนั้น
มันต้อง รุ่นใหญ่ๆ
เออรุ่นรุ่นที่เราห่อมาน่ะพอดี
อืมโอเคเชื่อแม่
เออเก็บไว้เถอะเชื่อแม่เชื่อเจ้าต้นตำรับเพราะว่าห่อไปเสียดายมันนั่น มันบ่มีกำลังพอจั่งใดบุมันก็แห้งแม่ลูกว่า
อ๋อ
ให้มันอีกจักอาทิตย์หนึ่ง รุ่นรุ่นที่อีหล่าพ้อสองหน่วยพอดี ส่ำนั้นเลยเออเหมาะเหมาะ
อือฮะ
อันนั้นมันจั่งอันนั้น
ปึ๊บ
ลาเบิ่งบักบวบพู้นย้อยอยู่
ฝรั่ง
เขามาส่งของอยู่เหรอโทรศัพท์แม่ไปใส่เพราะว่าส่งของบ่สำเร็จเลย โทรศัพท์แม่
โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน
ไปล่ะลูก
โอเค
อยู่ในกระตา